สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิวขวดน้ำค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเด็กจิ๋ว
เออ ไม่ใช่ขอขอบตรงนี้นึง
อ่า วันนี้อ้าว <laughs> พร้อมยังเนี่ย Happy Valentine Day ค่ะ ย้อนหลังหนึ่งวัน
ว้า ว
มีคนนำมาส่งให้ที่บ้านเลย
ไหนไหนไหนคะไหนคะ
เขาเอามาส่งให้ในวันที่เราไม่อยู่
ไหนดู
เราไปเชียงรายพอดี เราก็เลย
โห
แล้วเรากลับมาเมื่อคืนดึกมาก ซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์เมื่อวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านการ์ดก่อนไหมคะ จะมีการ์ดน่ารักมากเลย ดูเด็กจิ๋วค่ะ Happy Valentine Day with Love อ่าจาก Build-A-Bear Workshop Team เปิดเลย เป็นอะไรคะ อยากรู้จังเลย
เฮ้ย
ต้องเป็นต้องเป็นตุ๊กตาจากร้าน Build-A-Bear แน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
หรือว่าน้องพิม
นี่ไง
น้องพิมเห็นแล้วเหรออ่ะผูกแกะโบแกะโบแกะโบ
เห็นแล้ว ก็เห็นเห็นแล้ว ขอทายนะว่าเป็นตุ๊กตาหมี
ค่ะ ตุ๊กตาหมีเหรอ หรืออาจจะเป็นกระต่ายก็ได้นะ
โอ้เอาเลย
โอ้โอย
อ้า
อุ้ยน่ารักอ่ะนี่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 ใบใบเกิดมาด้วยใบเกิด
ไม่เข็ดไม่เข็ด
ใบเกิดชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ เอ๊ะตัวนี้เราไม่ได้ปิดทำเองอะแต่ว่าเขาทำมาเลยเหรอ ชื่อว่า Tender Heart Bear
อืม
ชื่อว่า Tender Heart Bear ส่วนสูง สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบเจ็ด กรัม สีน้ำตาลอ่อน ตาสี ตาสีอะไรคะ สีน้ำตา
น้ำตาลอ่อน
ล เจ้าของคือน้องพริม เขาเขียนมาเลย เกิดวันที่ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์เลย
อ๋อเมื่อวานนี้เองค่ะ
ใช่ จะบอกว่า
ชอบไหมคะเด็กจิ๋ว
ชอบค่ะ
คุณแม่เคยเห็นตุ๊กตาแบบนี้ นี่ Care นี่ไง Care Bears คือเขาเป็นซีรีส์ Care Bear คือคุณแม่เคยไปเห็นที่สิงคโปร์ ยังบอกว่าเนี่ยป๊าป๊าดูสิมีตุ๊กตา Care Bear คุณแม่จะเล่า
คืออะไรคะ Care Bear คะ
คือมันเป็นเหมือนซีรีส์ของตุ๊กตา Care Bear มันจะมีว่าตัวหนึ่งเป็นเกี่ยวกับ Hope ตัวหนึ่งเกี่ยวกับ เนี่ย Tender Heart Birthday Bear มีอะไรมีเยอะมากมีเต็มไปหมดเลย Bear แล้วตอนเนี้ย
ชอบแม่
สงสัยนะว่า เอ่อ Build-A-Bear เขาคงเอา Care Bear เข้ามาเป็นหนึ่งในซีรีส์ของเขาด้วยมั้งเขาเลยส่งมาให้น้องพริม
ทำไมมันเกิดให้เธอด้วยล่ะ
เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์มีหัวใจดวงโต แม่เห็นบางตัวก็จะมีสีมีหลายสี สีเขียว สีฟ้าแล้วตรงพุงอ่ะ มันก็เป็นลายบางอันเป็นลายเมฆลายพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ละ
ตั้งชื่อได้ยังคะ คิดได้ยัง
พัมกินค่ะ
ฮะ
พัมกิน
พัมกิน น้องฟักทองเหรอ <laughs> ดีไหม อ่าน้องฟักทอง เป็นผู้หญิงผู้ชายกันเนี่ย
ผู้ชายค่ะ
อ๋อเด็กจิ๋วได้ข่าวว่าเอ่อ
ยังไง
ผู้หญิงผู้หญิง
น้องถูกใจอะตกกระป๋องอีกแล้วเหรอคะฮะ
ใช่
เออใช่ค่ะ
ขอบอกตก
มาเร็วไปเร็วมากค่ะ
ตกกระป๋องอย่างวืบเลยตอนแรกรักมาก แล้วไม่ใช่ค่อยๆเบื่อนะ คือเบื่อไปเลย แล้วก็กลับมารักหมีหมีเหมือนเดิม <laughs> มีมีคือแบบว่า
นี่คือ
อมตะนิรันดร์กาลอ่ะ
การพิธีต้อนรับ
ต้อนรับใคร
Build-A-Bear วันเกิดของ Build-A-Bear เย้
พัมกินไม่ใช่หรอพัมกิน
ทำกินของพี่
พัมกินของพี่แล้วจะรักพัมกินไหม
รักค่ะ
เอาไปแทนหมีหมีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จะรักพัมกินกี่วันคะ
ยี่สิบหมื่นพันล้านพัน
จริงเหรอคะน้องสุขใจยังนึกว่าจะรัก
เนี่ยน้องสุขใจอยู่ไหนคะ
นึกว่าจะรักเป็นเดือนได้น้องสุขใจได้เท่าไหร่สองอาทิตย์เนาะ
แต่น้องสุขใจก็มาไกลมากนะ
เออมาไกลแล้วสองอาทิตย์ถือว่ามาไกลแล้วปกติตัวอื่นๆจะได้ประมาณสามวันอันนี้ก็กี่วันคะ
โอ้แต่ตอน ตอนน้องสุขใจมาเนี่ยมีมีตกกระป๋องเลยนะ
ใช่หมีหมีไม่ต้องทำหน้าที่เลยหมีหมีนอนอยู่บนเตียงนิ่งๆได้เลยไม่ต้องมาไหนกับพี่เลย อ่านี่ทำอะไรคะทำอะไรคะ
ต้อนรับ
เดี๋ยวน้องเอาตอนรับน้องพัมกินเหรอคะ
เข้มค่ะน้องพัมกินทำไมเขาไม่มีเสื้อผ้าใส่มาให้ล่ะคะ
เขาจะโชว์พุงที่เป็นรูปหัวใจมั้งลูกอีกอย่างหนึ่งเขาก็รู้ว่าน้อง Prim มีชุดของน้องเฟมมี่แล้วหลายตัวน้อง Prim ก็แบ่งชุดน้องเฟมมี่น้องพัมกินเล่นเอ้ยใส่บ้างได้ไหมคะ
ได้สิค่ะ
วันแก้มยุ้ยเหมือนน้อง Prim เลยค่ะใครยุ้ยกับกันคะ ตอนนี้มีแฟนๆคลับแฟนคลับถามถามมาเยอะมากเลยว่าน้อง Prim ทำไมอวบอ้วนอย่างนี้
อ้วนค่ะ
อ้วนค่ะเพราะอะไรคะ เพราะหนูหนูทำไมคะ
กินเยอะค่ะ เสียดายนะเนี่ยที่พัมกินมาเช้าวันหนึ่งไม่งั้นน่ะพี่พิมพ์ได้พาน้องไปขึ้นบอลลูนแล้วนะ
จะอุ้มพัมกินไปขึ้นบอลลูนด้วยเหรอคะ
ใช่
จริงเหรอคะลำพังตัวเปล่าๆยังไม่ค่อยจะรอดเลยมันต้องปีนขึ้นไปด้วยค่ะปีน
คิวที่บอลลูนสูงๆเล่น zipline ไว้กับน้องด้วย
บอลลูนเขาเลิกงานไปแล้วค่ะต้องรอปีหน้าละปีหน้ายังรักน้องอยู่ป่ะเนี่ย
รักอยู่ค่ะ
เหรอคะ
จะพาขึ้นบอลลูนเล่น zipline ด้วย
เหรอ อ่ะงั้นนอนหลับแล้วนะคะนอนกับน้องพัมกินนะ อ่ะแม่ตบกันนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวหลังสิ
แล้วก็หลัง
ไม่
เห็นตัวโตขนาดนี้ยังต้องเกาหลังนอนอยู่เลยนะคะเนี่ยอายไหมอายก็ไหม
ไม่อาย
อายเขาไหมทุกคืนแม่ต้องเกาหลังอย่างเงี้ยจนมือแม่แขนจะหักแล้วอ่ะหลับเลยอ่ะหลับเอ๊ะ
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วมีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ด็อกเตอร์กอนนะคะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย